สวัสดีครับ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครโดยโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรัก ขอนำท่านสู่การเรียนรู้อาชีพ ผ่านสื่อออนไลน์ วันนี้เราจะ มานำแนะเสนอแนะ การตรวจสอบและวิเคราะห์อัญมณีหรือพลอย กระผมนายสมศักดิ์กองแก้ว ผู้สอนวิชาการตรวจสอบ วิเคราะห์ อัญมณี ประจำโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรัก สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอการเลือกซื้อพลอยทับทิมธรรมชาติครับ มีหลายคนนะครับที่มีความชื่นชอบพลอยทับทิมธรรมชาติ ในเมื่อท่านต้องการท่านอาจจะหาซื้อตามร้านจำหน่ายอัญมณีได้ด้วยตนเอง แต่ขณะเดียวกัน ท่านจะมั่นใจได้อย่างไร นะครับว่าพลอยตรงนั้นเป็นพลอยที่มาจากธรรมชาติจริงๆหรือที่เรียกว่าพลอยแท้ล่ะครับ เนื่องจากพลอยทับทิมที่คุณภาพดีๆราคาถูกๆนั้น คงหาได้ยากครับ สำหรับคนที่มีสตังค์หรือมีสตังค์น้อย พอที่จะครอบครองพลอยทับทิมได้ตามความเหมาะสมกับราคา ทำอย่างไรถึงจะไม่โดนหลอก ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครโดยโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรัก จะนำเสนอการเลือกซื้อพลอยทับทิมธรรมชาติ ผมขอแนะนำการเลือกซื้อพลอยทับทิมแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ท่านสามารถพิจารณาเลือกซื้อพลอยทับทิมธรรมชาติด้วยตราเปล่าของตัวท่านเอง อันดับที่หนึ่งนะครับ พิจารณาจากสี พลอยทับทิมธรรมชาติสีจะไม่แดงจัด ถึงแม้จะถูกจัดว่าเป็นสีแดงที่สวยที่สุดในบรรดาพลอยสีแดงด้วยกัน แต่ก็ยังไม่เท่ากับทับทิมสังเคราะห์ นะครับ หรือทับทิมที่ปลอมมาจากวัตถุอื่นๆเช่น ดังในภาพนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าสีพลอย ทับทิมหมายเลขหนึ่งนะครับ สีที่เห็นนี้นะครับจะสวยสดใสมากกว่าพลอยหมายเลขสอง นั่นแสดงว่าพลอยหมายเลขหนึ่งเป็นพลอยทับทิมสังเคราะห์ นะครับส่วนหมายเลขสองคือพลอยธรรมชาติ อันดับที่สอง พิจารณาจากคุณภาพ พลอยทับทิมเป็นพลอยที่หาความสะอาดบริสุทธิ์ ได้ยากมากครับ หรือแทบจะหาไม่ได้เลยก็ว่าได้ แต่ถ้ามองเห็นทับทิมสีสดใส ไร้ตำหนินะครับ ให้เข้าใจได้เลยครับว่านั่นคือทับทิมสังเคราะห์ พลอยทับทิมธรรมชาติจะโชว์ตำหนิต่างๆมากมายนะครับ จนเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ หรืออาจจะส่องด้วยกล้องขยายนะครับแบบสิบ เท่าหรือยี่สิบเท่า นะครับ จะเห็นลักษณะของตำหนิของพลอยทับทิมธรรมชาติตามนี้เลยครับ แต่ถ้าพลอยทับทิมสังเคราะห์จะเห็นตำหนิแบบเส้นโค้ง อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้จะพยายามสร้างตำหนิเลียนแบบ นะครับ พลอยทับทิมธรรมชาติได้ ได้คล้ายมากนะครับ แต่ก็ยังมีข้อแตกต่างอย่างเห็น นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันดับที่สาม พิจารณาจากขนาดครับ พลอยทับทิมธรรมชาติ ที่ใสและสีสวย เจรไนแบบเป็นเหลี่ยมขนาด หนึ่งถึงห้า กะรัต จะหายากมากครับ ถ้ายิ่งเป็นของประเทศพม่าแล้ว ราคาจะสูงมาก ว่ากันกะรัตละหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับดังนั้น ถ้าท่านพบเห็นพลอยทับทิมที่เจรไนเป็นเหลี่ยมที่มีขนาดโตกว่า นะครับห้ากะรัตขึ้นไป และราคาก็แค่ห้าร้อยถึงพันบาทต่อเม็ด ขอให้ท่านคิดได้เลยครับว่านั่นมันคือพลอยทับทิมสังเคราะห์ หรือไม่ก็เป็นของเทียมและเลียนแบบ แต่ถ้าพลอยทับทิมชนิดที่เจรไนแบบหลังเต่า ก็อาจจะมีขนาดโตได้ถึงเม็ดละสิบถึงยี่สิบกะรัตนะครับ แต่ราคาไม่แพงมากเพราะ ถือว่าเป็นพลอยที่คุณภาพ ทางความสวยงามไม่ดีพอ ลำดับที่สี่นะครับเราพิจารณา แยกพลอยทับทิมเผาใหม่ นะครับสำหรับพลอยตัวนี้ มีปัญหามากนะครับในวงการค้าอัญมณีนะครับ หรือที่เราเรียกว่า เผาปรุงแต่งด้วยเคมีนะครับคนในวงการพลอยจะเรียกว่าเผาด้วยเบอริเลียม พลอยทับทิมเผาใหม่ด้วยเบอริเลียมนี้นะครับเป็นพลอยที่ไม่เสถียรภาพ ใช้แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นหลังจากการประกอบเข้ากับตัวเรือนเสร็จแล้วนำไปชุบนะครับ ผิวของพลอยจะหมอง สีแดงสด จะจางจนถึงซีดลงนะครับและก็จะเห็นรอยแตก เพิ่มขึ้น และพลอยเผาใหม่ตัวนี้คนในวงการอัญมณีทั่วโลกนะครับไม่ยอมรับถือว่าเป็นพลอยเทียมและเลียนแบบ การสังเกตก็ง่ายๆครับเมื่อนำพลอยไปส่องผ่านแสงไฟ พลอยจะแสดงแสงฟ้าๆนะครับในในเนื้อพลอยนะครับ อย่างเห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่องด้วยกล้องขยายดูพลอยขนาด สิบเอ็กซ์ ก็จะเห็นรอยตำหนิภายนอกเป็นลายเส้นคล้ายแผนที่ นะครับเต็มไปหมดนะครับและก็เห็นตำหนิภายในเป็นลูกกลวงๆ เต็มไปทั้งเม็ด นะครับ ครับเรียนง่ายสามารถนำไปประกอบอาชีพได้และซื้อขายไม่ถูกหลอกเรียนกับเราครับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักอุปกรณ์ทันสมัยครบครันและมีพลอยให้ศึกษามากกว่าสองร้อยชนิด ท้ายนี้ท่านสามารถติชมผ่านอีเมลทางข้างล่างนี้ได้นะครับหรือถ้าหากท่านสนใจจะเรียนวิชาการตรวจสอบและวิเคราะห์อัญมณีกับเรา ก็ติดต่อไปที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สาม หก หก เก้า สอง เก้า หรือติดต่อโดยตรงครูผู้สอนนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สี่ หก